อืม ไตปลาแห้งค่ะ ของคุณยายแววที่ถุงซ่อง ร่อยอย่างแรง ชอบมากเลยชอบกินกับข้าวเหนียว เนี่ยข้าวเหนียวดอกอัญชัน จิ้มแล้วก็ร้อย วิธีกินนะคะเพื่อมันจะให้มันร่อยนะ เนื้อปลานี่เยอะมาก จิ้ม เข้าไปแบบนี้นะนี่ เนื้อปลานะคะ อืม กินข้าวเหนียวตาม อืมออกแล้ว อืม อืม อร่อยจัง มี ลูกชิ้นนิดนึง อืมอร่อยอย่างแรงลูกชิ้น หมอกเครื่องกับปลูกเอง อืมอร่อย อร่อยมาก กินไม่กลัวอ้วน เดี๋ยวไหวออกกำลังกายเอา อืม กินไม่ตัก อร่อยมากเลย อืม อืม